องค์การบริหารส่วนตำบลหนองขาม อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ได้นำนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงปีที่ 6 ทั้งหมด 8 โรงเรียนในจังหวัดนครราชสีมา เข้าอบรมศีลธรรม ณ ศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา โดยพระอาจารย์ได้เทศสอนความรู้ในพระพุทธศาสนา ห้องชีวิตเนรมิตนิสัย และความดีสากล 5 ประการ คือความสะอาด เป็นระเบียบ สุภาพอ่อนโยน ตรงต่อเวลาและสมาธิ พร้อมทั้งนำคณะคุณครูนักเรียนร่วมกันนั่งสมาธิ เพื่อทำใจให้สงบนิ่ง จากนั้นได้ร่วมเรียนรู้และร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ทีมงานได้ให้การอบรมในครั้งนี้ โดยน้องๆนักเรียนได้เข้าฐานกิจกรรมการเรียนรู้ โดยทุกคนต่างให้ความร่วมมือและมีความสนุกสนานกับการเข้าฐานเป็นอย่างมาก เพราะทุกฐานกิจกรรมได้สอดแทรกความรู้ และเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริงด้วย โดยกิจกรรมการอบรมในครั้งนี้ ถือเป็นการเชื่อมหลักตามบวร บ้าน วัด โรงเรียน ให้แก่นักเรียน เพื่อเป็นหลักการใช้ชีวิตตามพระพุทธศาสนา และเพื่อเป็นต้นแบบให้แก่เพื่อนนักเรียนในโรงเรียน และเป็นคนดีของสังคมสืบต่อไปครับ